หนึ่ง สอง สาม เย้ จะมีกี่เครื่องก็รวมก๊วนเป็นแก๊งเดียวกันได้ เป็นวิทยุสื่อสารสำหรับเด็กทดสอบแล้วใช้งานในที่โล่งในระยะ หนึ่งร้อย เมตร ให้เสียงที่คมชัดแบบนี้เลยครับ
ถึงต้นมะละกอแล้วเสียงชัดเจนไหม
อยู่ต้นมะละกอแล้ว เสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนชัดเจนโอเคกลับมาได้เลย เด็กๆสามารถถือวิ่งเล่นได้แบบสบายๆใครไม่อยากถือไม่อยากใช้เชือกคล้องคอเขาก็มีคลิปหนีบอย่างนี้มาให้เราสามารถหนีบคอเสื้อปกเสื้อแบบนี้ได้เลยครับได้เครื่องมาแล้วสไลด์ฝาหลังออกมาใส่แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ ไป สาม ก้อนเขาไม่ได้มีฐานมาให้นะจะเปิดหรือจะปิดเครื่องให้กดปุ่มทางด้านซ้ายค้างไว้ สาม วินาทีพอเราจะใช้งานก็ให้กดปุ่มตรงนี้แล้วพูดได้เลยจุดนี้เป็นไมโครโฟนและลำโพงเวลาพูดหรือฟังก็ให้จ่อๆตรงนี้ได้เลยครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินแล้วตอบด้วยถ้าเราไม่ได้ใช้งานติดต่อกันเกิน สามสิบ นาทีตัวเครื่องก็จะทำการปิดเองอัตโนมัติส่งเสียงกิ่งเรียกปลายสายให้ทำการติดต่อกลับมาหาเรากดปุ่มวอลตรงนี้สองที วันนี้ร้านค้ามาจัดโปรโมชั่น flash sale สองอันแบบนี้ในราคาแค่ สองร้อย กว่าๆรับประกันความพอใจสามารถคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันมีบริการจัดส่งให้ฟรีและเก็บเงินปลายทางผมทิ้งพิกัดไว้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ